สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นำเรือคลิปที่แล้วนำเรือนำรถลงเรือ ตอนนี้ก็ขึ้นมาชมเรือนะครับ อยู่บนเรือ ออกจากท่าเรือมาแล้วนะครับท่าเรือทางดอนสัก เรือใหญ่นะครับ ราชาเฟอร์รี่บรรทุกทั้งคนทั้งรถยนต์นะครับ ผมก็จะอยู่บนเรือแป๊บเดียว เดี๋ยวก็จะไปพาเที่ยวรอบเกาะนะครับอันโน้นทางฝั่งสมุยฝนตกนะครับ มืดฟ้ามัวดินมองไม่เห็น แล้วเราอยู่บนเรือแล้วเราก็จะพอถึงฝั่งนะครับ ถึงฝั่งแล้วปั๊บคือไวแถวสันว่า ถึงฝั่งแล้วเราก็จะนำรถออกจากเรือนะครับ เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางไปที่บ่อผุด อันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ก็จะกวักมือเรียกคันนั้นออกไปนะครับคันนี้ออกไปต่อแถวกันคือแมงเมาอีก ออกพร้อมกันไม่ได้นะครับ ตามกันตายพอดี อันนี้ก็ออกทีละคันทีละคันนะครับทยอยกัน อันนี้ก็ไม่ต้องมีการผ่านพิธีรีตองอะไรนะครับ เว้นแต่ผ่านช่องประตูนี่แหละก็ขับรถออกได้เลย ขับด้วยความระมัดระวัง ถ้าใครจะมาเที่ยวเกาะสมุยนะครับนำรถมาเองก็สะดวกอีกอย่างหนึ่ง หรือจะมาเช่ารถที่นี่ เขาก็มีบริการรถเช่า ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถยนต์นะครับ หรือจะมานั่งแท็กซี่ ให้เขาพาเที่ยวนี้ก็ได้ แต่ราคาก็ทำใจ สู้ดีเรามาเช่าเอาก็ได้ครับ มาเช่ารถก็ได้ หรือใครไม่สะดวกขับ ไม่รู้จะไปทางไหนก็ใช้บริการแท็กซี่ มีมากมายนะครับ ราคาก็ย่อมเยาครับ เขาอยู่ได้เราอยู่ได้นั่นแหละเนาะอันนี้รถก็ยังออกจากสะพานท่าเรือแล้วนะครับ มาอยู่ลานลานจอดรถของราชาเฟอร์รี่นะครับนี่ รถที่กำลังจะลงก็มีรถที่ขึ้นมาก็มีนะครับ มันก็ที่เป็นเที่ยวเที่ยว ใช้ระยะเวลาวิ่งจากดอนสักมาเกาะสมุยจากสมุยไปดอนสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ใช้ระยะเวลาของเรือนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ อันนี้เราก็จะออกจากเขตบริษัทท่าเรือราชาเฟอร์รี่แล้วนะครับ นี่ คือท่าเรือต่างๆ บริษัทเรือต่างๆ เขามีสาขาเยอะนะครับ กรุงเทพพัทยาสุราษฎร์โน่นเราไปถึงภาคใต้ ใต้สุดนั่นแหละ สองฝั่งทางก็คือร้านค้าร้านขายนะครับ ซึ่งซึ่งแต่ก่อนจะหนาแน่นมากแต่ตอนนี้เบาบางหน่อย เพราะว่าเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีเนาะ คนมาหากินอยู่ บางคนก็กลับบ้านขึ้นฝั่งกลับบ้าน คนที่ทุน มือยาวหน่อยก็บ่แม่นสายป่านยาวหน่อยก็ทนอยู่ต่อไปนะครับตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้น ฝนตก บ่อยนะครับทางนี้เนาะ วันนี้ตอนที่มาฝนก็ตกนะครับอ่ะ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ สองฝากฝั่งจากท่าเรือ ยังไม่เข้าในเมืองนะครับ บรรยากาศดีอากาศเย็นสบายครับตอนเช้าๆแบบนี้เนาะ หลังจากฝนตก แต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วแดดค่อนข้างจะร้อน ด้านซ้ายมือก็เป็นร้านสะดวกซื้อเก่านะครับตอนนี้เขาก็ปิด สาขานี้ไปแล้ว เลี้ยวเลี้ยวทางซ้ายก็ไปทางเขาแหลมใหญ่นะครับเลี้ยวทางขวาไปทางหินตาหินยายได้ วิ่งถนนเส้นหลักถ้าเราไม่เลี้ยวที่ใดที่ใดอีกนะครับมันก็จะกลับมาที่เดิมนี่แหละ อันนี้ก็ เป็น บ้านพักอาศัยนะครับของคน เกาะสมุยนี่แหละ สองขาสองฟากทางก็จะมีต้นมะพร้าวให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะครับเยอะ ก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องเกี่ยวกับมะพร้าวเนาะ อันนี้พาเที่ยวรอบเกาะสมุยนะครับ ขับรถพาเที่ยวรอบเกาะสมุยสำหรับคนที่ จะมาเที่ยวสมุย นี่ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ ร่มรื่น เพราะว่าฝนตกนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เที่ยวไปเรื่อยๆแล้วครับจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง มีอะไรให้น่าลุ้นมีอะไรให้น่าชมน่ามอง มาเที่ยวสมุยกับลุงโฮมนี่แหละ ก็ยัง อยู่ในระหว่างการเดินทางจากท่าเรือยังไม่ถึงถนนใหญ่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันอีก สักครู่